สวัสดีครับ ทักทายเพื่อนๆทางช่อง อานนท์ลุ่มน้ำโขง สวัสดีตอนเช้าๆครับมื้อนี้เช้าวันที่ สิบ เดือน มกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าครับทุกคน วันนี้อานนท์น้ำโขงก็พาทุกๆคนมา เบิ่งบรรยากาศ ตอนเช้าๆคือเก่าเนาะครับเนาะ ทางหาดพะยูนนะครับอยู่ทางทิศตะวันตกครับมื้อนี้เนาะ พาพี่น้องมาย่างเล่นทางทิศตะวันตกครับ นะครับ ตอนนี้หกโมง สิบนาทีครับทุกคนหกโมงสิบนาที มาฟังเสียงคลื่นมาเบิ่งบรรยากาศ สวยงาม ทางหาด พะยูนนะครับเนาะ แต่ว่ามื้อนี้มาทางทิศตะวันตกครับบ่ได้อยู่ทางทิศตะวันออกเด้อพี่น้องเด้อ พาทุกๆคนมาย่างเล่นแถวชายหาดครับตอนเช้าๆนะครับ ก่อนสิไปทำงานอานนท์โขงทำงานกลางคืนครับอ๋อทำงานกลางวันครับทุกคน ทำงานกลางวัน ก็ สิพอมีเวลาตอน เช้าๆออกมาก่อนเวลาเนาะครับ ก็สิมาพาพี่น้องเรามาเบิ่ง บรรยากาศ กำลังสิแจ้งเนาะครับเนาะแจ้งแล้วล่ะพูดถึงแจ้งแล้วล่ะแต่ว่ามันแจ้งช้าเนาะ เพราะว่า ยามหนาวบรรยากาศยามหนาว เป็นใดครับพี่น้องทุกผู้ทุกคนทางบ้านเราหนาวบ่ ระยองหนาวครับหนาวหลายเนาะ <laughs> ตอนนี้ก็อุณหภูมิอยู่ที่สิบเก้าองศานะครับทุกคนสิบเก้าองศาครับที่ ระยองนะครับสิบเก้า สิบแปด ได้ยินเสียงคลื่นบ่ครับ เสียงคลื่นแรงมากๆเลยเนาะ สวัสดีครับทุกๆคนครับขึ้นสิบ่เห็นหน้านุ่นนุ่มคงดอกเนาะเพราะว่ามัน <laughs> นะครับโอ้มันมืดนะครับมืดมืด ยังบ่แจ้งปานใดเนาะยังบ่แจ้งปานใดนะครับ ขอบคุณสุผู้สุคนนะครับเด้อที่มาให้กำลังใจมาเบิ่ง คลิปอนุนำโขงถ่ายทอดลงให้พี่น้องเฮาเบิ่งเนาะตอนเช้าๆทุกเช้าล่ะครับพี่น้องนะครับถ้ามีโอกาสก็แทบจะมาทุกเช้าเลยนะครับเนาะเพราะว่าหนุ่มน้องโป่งทำงานกลางวันก็เลยมีโอกาสถ่ายคลิปให้พี่น้องเฮาเบิ่งตอนเช้าๆเนาะ ครับ ไปไปเบิ่ง วิวดีกว่าเนาะครับผม ตอนนี้แสงตะวันนะครับ เขาเรียกว่าบ้านเฮาเอิ้นขี้ตะเวนเนาะ ขี้ตะเวนส่องขึ้นฟ้าพี่น้อง มื้อใหม่ก็มาถึงนะครับ มื้อใหม่ทุกมื้อทุกเช้าเฮามีโอกาสตื่นขึ้นมาเห็นมื้อใหม่เห็นแสงตะวันแสงแรกของมื้อนะครับก็ถือว่าเป็นโอกาสดีนะครับทุกคนถือว่าเป็นโอกาสดีหลายคนหลายท่านบ่มีโอกาสตื่นขึ้นมาเบิ่งแสงตะวันบ่มีโอกาสตื่นขึ้นมาเห็นมื้อใหม่ก็หลายหรือว่ามีโอกาสอยู่ก็ขาดโอกาสไปก็หลายเนาะครับเพราะฉะนั้นเราก็ระมัดระวังในการใช้ชีวิตเนาะครับทุกคนบรรยากาศสวยงามบนโลกใบนี้มีให้เราเห็นครับแต่ว่าอยู่ที่ว่าเราสิสังเกตเห็นบ่นะครับส่วนมากคนเราจะแล่นนำโลภโกรธหลงหลายเกินไปจนลืมว่าลืมหาเวลาให้เจ้าของลืมหาเวลาที่เป็นส่วนตัวให้เจ้าของพอได้เห็นความสวยงามของโลกใบนี้เนาะที่เราเกิดอยู่โดยเฉพาะเรานี่นะครับที่เป็นสัตว์ประเสริฐที่พากันตั้งกันขึ้นมาว่าเป็นสัตว์ประเสริฐนะครับมองอีกมุมหนึ่งเราก็โหดร้ายมากจริงๆนะครับทุกคนแต่ว่ามองอีกมุมหนึ่งก็ถือว่าเป็นพัฒนาการของคนเราเนาะโหดร้ายแบบใดติโหดร้ายสิ่งมีชีวิตทุกอย่างในโลกใบนี้ก็ตกอยู่ในอาณานิคมของคนเนาะนะครับแม้กระทั่งคนเองนะครับตั้งตนขึ้นมาเป็นใหญ่เพื่อที่ปกครองคนผู้น้อยถึงมีกำลังน้อยกว่ากำลังคนมันก็พอปานกันล่ะครับทุกคนแต่ว่ากำลังอำนาจบารมีของเงินนะของบารมีของการสะสมไว้ผู้ใดมีเงินผู้นั้นก็มีบารมีสูงนะครับการกระทำแม่นแท้เอาทำดีเข้ามารักษาบารมีไว้เนาะครับบารมีนั้นก็จะอยู่กับคนนั้นไปจนถึงมื้อสุดท้ายของชีวิตนะครับแม้กระทั่งจากโลกนี้ไปแล้วเขาก็ยังจารึกไว้ว่าเป็นคนดีนะครับแต่ว่าผู้ใดมีเงินแล้วใช้บารมีไปในทางที่บ่ถูกต้องก็ทำให้ต้องได้รับความทุกข์อเวทนาเนาะครับเพราะฉะนั้นก็บารมีมันมีเลยสองทางเนาะครับบารมีฝ่ายดีกับบารมีฝ่ายบ่ดีเพราะฉะนั้นก็เราต้องเข้าใจในคำว่าบารมีเนาะครับฝ่ายบ่ดีอย่าเอามาใส่ในตัวเราเนาะถึงเราสิเป็นคนตัวน้อยๆบ่มีทรัพย์สินสมบัติอิหยังก็ช่างแต่ว่าเราทำความดีมีความดีในหัวใจ มีความเมตตากรุณาอุเบกขาอยู่ในจิตใจ บ่ทำลายบ่ทำลายผู้ใดให้ตกทุกข์ได้ยากบ่เบียดเบียนชีวิตผู้ใด นี่ผมก็ว่าดีแล้วเดะครับทุกคน ผมก็ว่าดีแล้วเนาะ บ่จำเป็นต้องมีบารมีหยังมากมายดอก แค่ดูแลตัวเอง ให้ดีบ่เบียดเบียนตัวเองและผู้อื่นจนเกินไปแค่นั้นก็จบแล้วเนาะ อยู่ในโลกใบนี้ได้แบบ สบายใจ นะครับ อ่ะผ่านไปครับพี่น้อง พี่น้อง อานนท์น้ำโขงสิพาพี่น้องเข้ามาเบิ่ง รูปู <laughs> นี่คือรูปูครับโอ้เพิ่นเฮ็ดได้รูไว้เนาะเพิ่นเฮ็ดไว้เพื่อ เพิ่นสิหลบภัยเนาะครับอันนี้เพิ่นเฮ็ดไว้เพื่อเพิ่นสิหลบภัย ปูทะเลนะครับทุกคนปูทะเลเนาะ ปูทะเล บรรยากาศตอนเช้าๆทุกคนเลยนะครับ อยากให้พี่น้องเฮามาเห็นนำ เนาะ สวยงามอีหลีครับทุกคน ตอนเช้าๆนี่ครับ ครับทุกคนครับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้เท่านี้เนาะคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับทุกคนอนุมน้องโขงก็สิมาถ่ายคลิปให้พี่น้องเฮาเบิ่งทุกเช้าๆนะครับเนาะ เช้าทุกมื้อนะครับเพราะว่าตอนนี้อนุมน้องโขงอยู่กลางคืน อยู่อยู่กลางเว็นนะครับ ออกจากบ้านมาก็สิมาก่อนเวลานะครับมาก่อนเวลาเราก็สิมาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งก่อนสิไปทำงานเนาะ ไปปิดท้ายด้วยแสงตะวันครับผม